ช่นเคย มึงไปเรียนไทยมามึงหันมึงไปเรียนไทยมาฮะมึงไปเรียนไทยมามึงก็หอบแท้ข้ามึงเอาวีโยนเนี่ยมึงฆ่ามึงเอาเด้อเอาก่อนทำการแสดงแท็กทีมแท็กทีมเก่งมาก เก่งยิ่งเอาเลยครับไอ้ดำแท็กทีมแท็กทีมกล้าไหมเก่งมาก แล้วสิโงยเอาไปทำยังไงเลยเอาไปเอาพอสิโยนเนาะทองแดงเนาะมึงเอาให้แม่นเนาะเอาให้แม่นนะลูกเอาให้แม่นเนาะเอาให้แม่นเนาะเอาให้แม่นนะเอาหนึ่งสองสามจับเก่งมากโอ้ยพอได้เอามาทางมันเดี๋ยวจะเอาไว้เอาไว้หนึ่งสองสามจับเก่งมาก เอาออกดาวมึงเนาะเอาดาวเป็นแม่นนะลูกดาวเป็นแม่นเอารอบเดียวมึงเอารอบเดียวสายรอบเดียวเอาหนึ่งสองสามจับเก่งมาก เอาก็เสือคนนี้เสร็จแท็กทีมแท็กทีมเสร็จเสร็จแท็กทีมเสร็จแล้วแท็กทีมเก่งได้ไหมเอาสิหายเอาแท็กทีมแท็กทีมเก่งมากมันสิหายไอ้ดำแท็กทีมเก่งมากโอ้บอกดำเท่เลยครับวันนี้เท่อีหลีเอาเอาหอมแก้มเก่งมากเออกินได้เว้ยเอาหอมแก้มเก่งมากเออไหวไหวลงลงพ่อแล้ว ได้สองขั้นมือนี้